เออดูอยู่ข้าวแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย โอ้ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ทำมาม่าให้กิน รอก่อนรอก่อนแป๊บนึงใจเย็นๆหิวแป๊บเดียว ตอนนี้เรามาเข้าค่ายนะครับที่โรงเรียน ทำไข่เจียวนะฮะ จะรอดหรือจะล่วงต้องมาดูกัน ล่วงแน่ๆเลย
อะไรบ้างครับ นั่นมันก็อยากให้มาลองคบชื่อนี้ติวเตอร์วินพบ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 พบอยากให้มาคบอยากให้มาคบอยากให้มาพบนั่นมันก็อยากให้มาลองคบชื่อนี้ติวเตอร์วินพบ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 
นี่ครับไข่เจียวหมูสับกำลังทอดอยู่นะครับ วันนี้จะต้องสำเร็จ ไอ้จะรอดหรือจะร่วง น้องๆรอแป๊บนึงนะครับไข่เจียวหมูสับกำลังจะได้ กินได้แน่นอนเป็นไต อะไร ไม่ใช่ ลืมอ่ะ เดี๋ยว นี่ครับไข่เจียวของเราเสร็จแล้วต่อไป
เลยครับพี่
ใส่จานครับเฮ้ยเอารีบใส่เดี๋ยวไหม
น้องพี่ ระวังร้อนไอ้ชัด
ร้อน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 
โอ้โหไข่เจียวอมน้ำมัน จานเหล็ก
จานเหล็กซะด้วยใครเลือกใครเลือกจาน
โอ้ยน้องเอ้ยทำไมไม่สงสารเพื่อนเลย
อยากให้มาคบนั่นมันก็อยากให้มาลองคบชื่อนี้ติวเตอร์วินพบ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 พบอยากให้มาคบอยากให้มาคบอยากให้มาพบ
ใส่ใส่จานมาเพราะเราต้องแบ่งสองจานอยู่แล้ว
ครับเสร็จแล้วครับ เอาไปวางนี่พ่อหนูไหม
สูตรหมู่สี่ครับ หมู่สี่
เอาไปวาง
โอ้เราจางหมู่สี่ได้กินของอร่อยแน่นอนครับวายร้อน ต่อไปเราจะมาทำผัดกะเพรากันนะครับ นี่ วันนี้เชฟอ้วนจะนำเสนอเมนูผัดกะเพรานะครับ
ว่าขอทำดิ ไอ้อ้วนทำอะไรดีแล้ว
เนี่ยครับน่ากินมากยังยังยังไม่ได้ลงกะเพรา
อยากให้มาคบนั่นมันก็อยากให้มาลองคบชื่อนี้ติวเตอร์วินพบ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 พบก็อยากให้มาคบก็อยากให้มาคบก็อยากให้มาพบนั่นมันก็อยากให้มาลองคบ
ใส่เลยใส่ให้หมดเลย มีหมูก้าใหญ่อยู่ไง ให้อ้วนผัด
ไอ้อ้วนผัดอะดีแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันจะสุกแล้วอ่ะ
โวยวายไว้ก่อน
สุกแล้วปรุงเลยใกล้แล้ว
กูแล้วใส่สิ
โอ้ตอนนี้จะจามนะครับต่อไปใส่
อยากให้มาคบนั่นมันก็อยากให้มาลองคบชื่อนี้ติวเตอร์วินพบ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 พบก็อยากให้มาคบก็อยากให้มาคบก็อยากให้มาพบนั่นมันก็อยากให้มาลอง
เฮ้ยน้ำมันหอยเหรอ ใส่แม็กกี้มา จ้าใส่แม็กกี้เดียวพอพอพอกัน
ไอ้ชัดมันจะใส่เบนนะพี่
โอ้จะจามแล้วครับตอนนี้ จากหมูสีเนี่ยหอมฉุน วางให้หน่อยครับ
แล้วเติมน้ำไปนิดนึง
เติมน้ำเติมน้ำมานี่เดี๋ยวพี่เติมน้ำให้
เอาขวดน้ำมาได้ได้ได้
เปิดเปิดติดเดียวชัดติดเดียว อีกนิดนึงก็ได้ พอ รอดแล้วครับ
คนตานิดนึงใครก็ได้ผัดผัดผัดกะเพรา
นึกว่าจะไหม้ซะละ นะไม่ต้องเยอะนะ
ก็อยากให้มาพบนั่นมันก็อยากให้มาลองคบชื่อนี้ติวเตอร์วินพบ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 คบก็อยากให้มาคบก็อยากให้มาคบก็อยากให้มาพบนั่นมันก็อยากให้มาลอง
รสดีอ่ะ รสดีอ่ะ อ๋อ อ๋อ
เราใส่ถั่วครับผม
นี่ใส่ถั่วฝักยาวครับ
ใช่หัวแรกถั่ว
ใส่ให้หมดเลยไหม
อันนี้เอาไว้ยาว
ใส่ให้หมดเลยไหมเราไม่ได้เหลือไปทำเมนูอะไรแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเราจะใส่กะเพรากันนะครับบอมฉีกใส่กะเพราอ่าฉีกกะเพราใส่ลงไปเลย
รถเขาชิ่งหนูเขาชิ่ง
อ่ะให้ชัดฉีก นี่ ผู้ช่วยเชฟอ้วนนะครับคือชัชชี่ของเรา
แท็กซี่ขยี้ใจครับผม
ใส่ลงไป
โอ้ยหยิบทีละดอก
แต่ละคนมีแต่คนหล่อๆทำอาหารเป็นทั้งนั้น
ไปยังเด็ดไม่หมดเลยทิ้งแล้ว
บอกเลยครับ สุดยอด
สุดยอดมากตกพื้นไปยังเด็ดไม่หมดจะทิ้งแล้ว ไปยิง
เด็ดเด็ดมาแล้วลงไปด้วยดิ เออ ใส่ไปทั้งก้านเลย
โอ้โหทางก้าแม่ลอย คุณน่ากินนะครับ
ให้ให้กระต่ายกิน ทั้งก้าน
หนูกินไงอ่ะ
นี่จานนะคะ
โอ้โหคนน่ากินนะฮะ
ระวังมือเพื่อน
พอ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 
เดี๋ยวใช้จานแบบพี่แหละมา
พอพอ
มันมีหลายจานอยู่
โอ้โห
ติวเตอร์วินพบพบก็อยากให้มาพบนั่นมันก็อยากให้มาลองคบชื่อนี้
นี่ครับน่ากินมาก
ขอเชิญให้ทุกท่านกินและอร่อยไปกับเรานะครับ
ติวเตอร์วินพบติวเตอร์วินพบ
แล้วหนูจะกินยังไงอ่ะ
โอ้ยอยากกินอ่ะขอกินด้วยได้ไหม
ใจเย็นๆหมูเขา ของเราเป็น ของเราเป็นลูกเสือ ของเราก็ได้ของเราอร่อย
เอาน้ำปลานี่แหละได้ไหม
กินแซ่บปะเนี่ยเปิดรอแป๊บนี้กัน
เปิด ก็ยังไม่หิวก็ยังจะหิวแล้วอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆแป๊บเดียวห้านาทีห้านาที
เย็นใส่ค่อยใส่
สัญญา
สัญญา
ห้านาทีสัญญาสัญญาสัญญาจับเวลาเลยจับเวลา
ค่อย วางขอบนี้
สัญญาสัญญาห้านาทีห้านาทีเท่านั้น
ได้ได้ได้ใส่
ใส่น้ำเลยเพื่อนใกล้ใหญ่หิวแล้ว
แล้ว
มั่ว
ตอนนี้นะครับจะหมดเวลาแล้วเร่งมือกันหน่อยครับ
ใส่น้ำตาลลงไป
มือกันหน่อยครับเชฟ
ครับเชฟ ลูกขา
เหลือเวลาอีกแค่ห้านาทีสุดท้ายครับ ครับฮะจากสองนาทีเพิ่มไปห้านาที
ตาเจอแล้วพริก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 
เพิ่มหน่อยครับ เอามาใส่สิ
ใส่แล้วครับ จะหมดเวลาแล้ว
มาม่าใส่ปลากระป๋องใส่ไข่
มาม่า ป๋องใส่ไข่
และใส่หมูสับครับ
มันจะกินได้ไม่รู้
กินได้ครับเชฟผมรับประกัน อร่อยถูกใจ
อะไรไม่ถูกลืมมาดิ อร่อยเต็มหกสกปรกเต็มสิบ
ไม่ คืออะไรเนี่ย
กินแล้วตายคายแล้วรอดครับ
สับให้มันเคี้ยวง่ายๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเร็วๆหิวแล้ว กินได้ไหมเนี่ยอร่อยถูกใจ
ได้ครับเชฟผมได้แน่นอน
ทำไมถูกลืมมาดิ
ไม่กินได้ครับ
เร็วๆ
เชฟจองห้องน้ำมาเลยห้องไหนก็ได้ผมจองเบอร์หก
ผมไม่กล้ากินแล้วดิ เร็ว
อันนี้คือเมนูไข่ออนเซ็นนะครับสามนาทีครับรอแป๊บครับ
ตอนนี้อีกเวลาสามสิบวินาทีครับ
มาครับมาครับ
เป่าเป่าเป่า
เดือดแล้วครับเดือดแล้วครับเดือดแล้วครับ ร้อนมากเลยครับผมโดนอยู่คนเดียวเนี่ย โอ้โหน้ำเปล่าทำไมครับ
ติวเตอร์วินพบพบก็อยากให้มาพบนั่นมันก็อยากให้มาลอง
ได้แล้วครับได้แล้ว
มันจะเป็นไข่ออนเซ็นหรือว่าจะเป็นไข่สุกมันอีกสามนาที
คบชื่อนี้ติวเตอร์วินพบติวเตอร์วินพบติวเตอร์วินพบติวเตอร์
มันจะสุกหรือมันจะดิบ หรือมันจะกลายเป็นไข่ลวกที่เราอยากกิน
หรือมันจะเป็นไข่ไข่ที่มันสุกไปเลยอ่ะ
แต่ล่าสุดหมูกระทะไหม้แล้วนะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป อันนี้
กินแล้วตายคายแล้วรอด
เราจะมาดูกันนะว่ามันจะขายและโหลดจริงไหม
หมดเวลาแล้วครับ ไปตักตักตักขึ้นเลยครับ ตักขึ้นเลยครับ
อุ้ยทานหมดไอผมไม่เอาถ่านซะด้วยอ่ะนี่ก็ว้าวุ่นเลยสิ
วินพบติวเตอร์วินพบติวเตอร์วินพบติวเตอร์วินพบพบก็อยากให้มาคบก็อยากให้มาคบก็อยากให้มาพบนั่นมันก๊อบอยากให้มาลองคบชื่อนี้ติวเตอร์วินพบติวเตอร์วินพบติวเตอร์